ช่วงที่แล้วเราได้เกริ่นเอาไว้แล้วนะครับ ว่าคุณตุ๊กจะมาเปิดตัวหนุ่มคนใหม่
ใช่ค่ะ
ซึ่งผมหึงแล้วตั้งแต่ตอนนี้
ใช่นี่เห็นว่าเป็นหนูเล็กกับมิกเลยนะเลยยอมมาเปิดตัวที่นี่ที่
อ่า
ดีคร
แรกเอาช่วยัถือช่วยถืออย่าเดี๋ยวเหนื่อยเดี๋ยวเหนื่อยนั่ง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 
บ
โอ้โห
นั่งโอเคเหนื่อยไหมคะเดินมาแค่นี้
เหนื่อยนิดนึง
พี่คะ
ดูสิ ดูสายตาดิ in love สุดๆเลยอะดู
แต่สายตาเขาดูงงกับพี่มากเลยทำไม
อ่ะเอาจริงๆก็คือเป็นเป็นคนที่รู้จักกันนะคะตอนนี้ก็คือสนิทกันมากๆแล้วเพราะว่ารู้จักกันประมาณ สองสาม ปีที่แล้วคือเขาก็ทำแบรนด์ ALESE ก็เลยคุยกันคือเป็นคนชอบถามอยู่แล้วก็จะบอกว่าอะไร
ค่ะ
ALESE คืออะไรอะไรยังไงดีไหมอะไรยังไงซึ่งตอนนั้นนะปัญหาของตุ๊กเนี่ยก็จะมีฝ้ากระ ริ้วรอยจุดด่างดำรอยดำเราอ่ะมันหลายอย่างหนึ่งอายุข้อลูกอีกหนึ่งแล้วก็กิจกรรมลูกก็คือเป็น outdoor ทั้งหมดอ่ะมันก็เลยเหมือนกับปัญหาผิวก็เลยเป็นอย่างที่บอกก็เลยมารู้จักคุณบอยและเห็นหนังหน้าคุณบอยเอาจริงๆเลยนะดูจากหน้าเขาเป็นหลักเลยแหละแล้วก็
ค่ะ
อืม
เลยลอง
อ๋อคือเริ่มมาจากผมเนี่ยมีพี่สาวเป็นหมอผมได้ไปช่วยพี่สาวที่คลินิก
ครับ ด้านผิวหนังเลยโดยตรงหรือว่าไงฮะอ๋อ
ด้านผิวหนังโดยตรงเลยครับแล้วผมได้มีโอกาสไปช่วยพี่สาวที่คลินิกตอนที่เราไปช่วยเนี่ยเราก็เห็นลูกค้าเข้ามาเนี่ยมีปัญหาผิวหน้าจำนวนมากเลย
ครับ
ค่ะ
ครับ
เช่นจุดด่างดำผิวหมองคล้ำผิวแห้งกร้าน
ริ้วรอย
ค่ะ
ซึ่งปัญหาพวกนี้เราก็เคยเป็นมาก่อนเหมือนกัน
อืม ครับ
อืม
ก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราอยากจะทำยังไงเพื่อให้แก้ปัญหาพวกนี้ให้หมดไปประจวบเหมาะพอดีช่วงนั้นใช่ผมได้ไปดูงานที่ประเทศเกาหลี
อ๋อ
แล้วก็ได้ไปลองครีมตัวนึง
ค่ะ
ซึ่งมีส่วนผสมของน้ำมันม้ากับเมือกหอยทากพอผมได้ลองปุ๊บเนี่ยก็มันทดสอบกับหน้าตัวเองเลยก็รู้สึกว่าผิวหน้าเราเนี่ยมันดีขึ้นก็เลยนำมาพัฒนาเป็นสูตรให้สำหรับเหมาะสำหรับคนไทย
ครับ
มันมีส่วนผสมของน้ำมันม้าอย่างเงี้ย
อืม
มันจะทำให้หน้ามันไหมคะคุณบอย
ถ้าเกิดว่าเป็นของเกาหลี original เนี่ยมันผมเลยต้องปรับสูตรให้เหมาะสำหรับคนไทยก็คือทำให้มัน
อืม
พูด
ไม่
อ๋อ
ง่ายๆว่าเป็นน้ำมันม้าแบบอย่างดีพรีเมียมที่สุดแล้ว
มัน
ครับ
ในน้ำมันม้ามันมีสารเด่นๆดีๆนั่นคือ ceramide และ ceramide อ่ะมันเป็นของที่ทำให้ผิวเราเนี่ยแข็งแรงแล้วเด้ง
เมือกหอยทากคืออะไร
ไม่เมื่อไหร่ทาก
เมือกหอยทากก็มันจะช่วยเสริมทางด้านคอลลาเจนอีลาตินนะทำให้ดูเด็กขึ้น
ครับ อ่า
อ่าทำให้ดูอ่อนกว่าวัยพอผมได้ลองปุ๊บเนี่ยก็มันทดสอบกับหน้าตัวเองเลยก็รู้สึกว่าผิวหน้าเราเนี่ยมันดีขึ้น
ครับ
คือนี่ยังว้าวอยู่เลยว่าเราหยิบมาอยู่มาลองใช้ในช่วงโควิด พอใช้ปุ๊บค่อยๆจางมันไม่ได้จางเลยจริง
เหรอแล้วพวกรอยสิวรอยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ช่วยเหมือนกันครับ
เฮ้ย
คนในวงการเขาบอกมีใครใช้เยอะเลย
เออจริงๆแล้วเลยนะเอาจริงๆอ่ะแพนเค้กใช้ก่อนพี่ตุ๊กน้องแพนเค้กใช้ก่อน
แพนเค้กใช้ใช่
ทาเช้าหรือทาก่อนนอนหรือทายังไง
เป็น day cream night cream ได้ทั้งเช้าได้ทั้งกลางวัน
ก็คือแค่ล้างหน้าเสร็จก็ทาได้เลย
ใช่
แสดงว่า ALESE นี่คือเรียกว่าหนึ่งเดียวจบ all in one
หนึ่งเดียวจบ all in one เลย
อันนี้คือเมือกหอยทากที่ดีจริงๆอะนะคะนี่ให้ดูความยืด
ครับ
อืม
นี่นะคะทาที่หลังมือปุ๊บความนุ่มรู้สึกไหม
นิ่มมากมันนุ่มอ่ะดูดีดูความแตกต่างฝั่งนี้ทานะฝั่งนี้ไม่ได้ทา
ดูเลยมันนุ่มเนาะเห็นไหมนุ่มเวลาทาก็มีความสุข เขาซึมไวมากแต่เก็บกักความชุ่มชื้นได้ดีคือเอากระดาษเนี้ยมาซับหน้าเปล่าๆยังมันกว่า
ครับ
คือดีขนาดนี้มีวางขายที่ไหนบ้าง
มีสไตล์ฮานมีกูเม่มาร์เก็ตนะคะแล้วก็มีที่ Home Fresh Mart ซื้อได้โทษกัน
แต่ว่าวันนี้มีโปรโมชั่นมาไหมคะ
แน่นอน
เบอร์
โบดีมากเบอร์กันนะคะศูนย์สอง
ศูนย์สอง
ศูนย์หนึ่งเจ็ด
ศูนย์หนึ่งเจ็ด
เจ็ดแปดแปดแปด add ไลน์ ALESE นะคะมี at แล้วก็ A L E S E เอาแล้วนะห้าสิบสายแรกนะ
ฮะ
เกียมนะเกียม
เยี่ยม
ซื้อครีมเนี่ยนะคะกระปุกนี้เนี่ยนะคะสามสิบกรัมเนี่ยสองกระปุก
สองกระปุก
ก็แถมไปเลยอีกหนึ่งกระปุกขนาดเดียวกัน ซื้อสองแถมหนึ่งยังไม่พอแถมขนาดพกพาอีกสามหมดนี่ค่ะ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ไม่ขายขายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
อ่ะคุณบอยบัฟกับ
แจกฟรี ห้ารางวัลเลยครับ
แจกยังไงอะ
กติกาง่ายๆ เพียง add ไลน์เข้ามานะครับ ที่ แอท ALESE พร้อมทั้งตอบคำถามให้ถูกต้อง
มีเกมมาให้เล่นร่วมสนุกแล้วก็ได้ของฟรีไปเลยด้วยค่ะ
ครับ สรุปขออีกทีโทรเบอร์อะไรนะ
add ไลน์หมดเลย
ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด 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 นะคะ หรือ ไลน์ แอดมีแอดด้วย แอด ALESE นะคะ ครีมน้ำมันม้าเนี่ยนะคะ กระปุกนี้ สามสิบ กรัม
ครับ
ซื้อ สอง แถม หนึ่ง เหมือนกันเดะนะคะ ทั้งหมด สาม กระปุกแบบนี้ เจ็ดพันเจ็ดร้อย
ค่ะ
ไม่ขาย ขายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
คุณบอยทับไปอีก
อืม
แจกฟรีแจกฟรี
มาค่ะย้ำอีกที
ห้า รางวัล
แค่เพียงทำยังไง
เพียง add ไลน์เข้ามาที่ แอท ALESE พร้อมทั้งตอบคำถามให้ถูกต้อง
ครับ
ก็สามารถลุ้นรับรางวัลฟรีไปได้เลยครับ
ได้
นี่คือการดูแลจากภายนอกเข้าไปสู่ภายใน
อืม
ใช่
แล้วการที่ดูแลภายในร่างกายเราล่ะครับ
กินดี นอนดี ดื่มน้ำดี อยู่ดี
แล้วออกกำลังกายด้วย
ออกกำลังกายด้วย คือทำทุกอย่าง อาจจะไม่เยอะ แต่ขอให้ได้ทำ